กฟผ.จับมืออำเภอแม่เมาะจัดตั้งศูนย์บัญชาการด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศพร้อมใช้แอปไฟดีบริหารจัดการเชื้อเพลิง อำเภอแม่เมาะร่วมกับโครงการแม่เมาะเมืองน่าอยู่ กฟผ.แม่เมาะจัดตั้งศูนย์บัญชาการด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอำเภอแม่เมาะพร้อมเปิดตัวแอปพลิเคชันไฟดีระบบบริหารจัดการเชื้อเพลิงชีวมวลในชุมชนอำเภอแม่เมาะและเปิดช่องทางรับซื้อเชื้อเพลิงไม่เผาเราซื้อผ่านแอปพลิเคชันเพื่อแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ณ ห้องประชุมแม่เมาะ อาคารจำป่าแดด ที่ว่าการอำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง นายชนาธิป เสมแย้ม รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง พร้อมด้วยนายธีรพล บุญตัน ปลัดอำเภอ หัวหน้ากลุ่มงาน บริหารงานปกครองอำเภอแม่เมาะ และนายสุทธิพงษ์เฉลิมเกียรติ ผู้ช่วยผู้ว่าการผลิตไฟฟ้าสอง ร่วมเปิดศูนย์บัญชาการด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอำเภอแม่เมาะ และร่วมทดสอบใช้ระบบบริหารจัดการเชื้อเพลิงชีวมวล ไม่เผานำมาขายผ่านแอปพลิเคชัน เพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โดยภายในงานมีการจัดเสวนาแนวทางการร่วมมือกันเพื่อแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควัน และฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า พื้นที่อำเภอแม่เมาะในหัวข้อ ห่วมแหงห่วมใจ แม่เมาะฟ้าใสห่างไกลฝุ่นควัน จากนั้นเป็นการอบรมเชิงปฏิบัติการให้กับตัวแทนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน ในการทดสอบใช้แอปพลิเคชันไฟดี ซึ่งเป็นระบบบริหารจัดการเชื้อเพลิง เพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ทั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ค่าฝุ่นละอองที่เกิดจากการเผาป่าค่อนข้างสูง โดยตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีพื้นที่จังหวัดลำปางถูกเผาประมาณ เจ็ดแสนหกหมื่น ไร่ คิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จังหวัดลำปาง ในจำนวนนี้อำเภอแม่เมาะมีพื้นที่ถูกเผาไหม้ประมาณ หนึ่งแสนแปดพัน ไร่ ซึ่งมากเป็นอันดับสอง รองจากอำเภองาว โดยพื้นที่ถูกเผาในอำเภอแม่เมาะนั้น เป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กฟผ.แม่เมาะจึงได้ร่วมกับอำเภอแม่เมาะและมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พัฒนาระบบบริหารจัดการเชื้อเพลิงชีวมวล เพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งเป็นการพัฒนาต่อยอดการบริหารจัดการเชื้อเพลิงของจังหวัดเชียงใหม่ ที่ใช้ชื่อว่าไฟดี เป็นระบบสนับสนุนการตัดสินใจในการบริหารจัดการเชื้อเพลิงชีวมวล ด้วยการยื่นคำร้องเพื่อขอเผาในที่โล่ง ซึ่งจะถูกพิจารณาบนฐานข้อมูลตรวจวัด ข้อมูลพยากรณ์ และข้อมูลจากแบบจำลองคุณภาพอากาศ โดยพื้นที่อำเภอแม่เมาะได้พัฒนาช่องทางไม่เผาเราซื้อในแอปพลิเคชันไฟดี เพื่อรับข้อเสนอขายชีวมวลในพื้นที่ เพื่อนำมาผลิตเป็นเชื้อเพลิงชีวมวลอัดเม็ดนำไปเผาร่วมกับถ่านหินในกระบวนการการผลิตกระแสไฟฟ้าของโรงไฟฟ้าแม่เมาะต่อไป